ในส่วนของอาการนะครับในแต่ละวันนะวันแรกเลยนะครับบวมเจ็บอักเสบนะครับชานะครับหลังจากยาชาหมดก็อาการเจ็บก็ตามมานะครับแต่ไม่ได้ของผมเนี่ยเนื่องจากรากไม่ได้ยาวมากนะครับก็ไม่ได้เจ็บจนทุรนทุรายขนาดนั้นนะครับแต่มีอาการเจ็บนะครับแล้วก็อาการเสียวนะครับที่ฟันกรามยังคงมีอยู่นะในส่วนของวันที่2นะครับผม อาการของไข้ขึ้นครั่นเนื้อครั่นตัวนะครับวันที่2นะครั่นเนื้อครั่นแต่ไข้ไม่ได้ขึ้นนะแต่มีการครั่นเนื้อครั่นตัวสะท้านนะครับแตะเนี่ยสะท้านเลยนะครับคนอื่นมาแตะเนี่ยรู้สึกแบบ เจ็บที่ตัวนะครับผมจะใช้คำว่าสะท้านนะครับอ่ะในส่วนของวันที่3นะครับ มีอาการคันนะครับเหมือนฟันจะขึ้นนะครับอาการเจ็บยังคงอยู่นะครับแล้วก็มีอาการคันนะครับส่วนวันที่4ถึงวันที่7เนี่ยอาการดีขึ้นตามลำดับแล้วก็มีความรำคาญในส่วนของไหมที่ติดอยู่เคี้ยวข้างขวาข้างเดียวเท่านั้นนะครับผมจะไม่ไปยุ่งกับข้างซ้ายเลยนะผมก็เคี้ยวแต่ข้างขวาทานอาหารผมก็มีทานข้าวมันไก่มีทานแรกๆทานอาหารอ่อนๆนะครับข้าวต้มอะไรอย่างเงี้ยก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ถัดมาก็ผมก็เริ่มกินข้าวมันไก่กินอะไรอย่างเงี้ยนะครับมีบุฟเฟ่ต์ไปมื้อหนึ่งด้วยนะอ่ะ ในส่วนวันที่7ตัดไหมก็คือเรียบร้อยเลยนะครับแหม หมอได้ดู แหม หมอได้ดู แผลก็บอกว่าแผลดีนะเรียบร้อยดีเลยนะครับไม่มีอะไรที่น่ากังวลนะส่วนเรื่องอาการเสียวผมก็เรียนว่ายังแจ้งว่าที่ฟันกรามเนี่ยยังมีอาการเสียวอยู่ครับไม่ใช่ซี่ฟันคุดนะครับอันนี้ซี่ฟันกรามใช่ไหมอันนี้ซี่ฟันคุดมันติดกันนะครับ ซี่ฟันคุดได้ออกไปแล้วเดี๋ยวซี่ฟันกรามเนี่ยที่เป็นตัวเสียวเนี่ยมันยังเสียวอยู่นะครับคุณหมอท่านก็บอกว่าผมคิดว่าอาการน่าจะดีขึ้นนะครับขอลองดูสักวีค2วีคนะถ้าไม่ดีขึ้นยังไงก็ follow อาการกัน มาถึงตรงนี้นะครับท่านใดนะครับมีข้อมูลเกี่ยวกับการผ่าฟันคุดที่ดีนะครับก็แนะนำในคอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับหรือว่าอยากจะสอบถามนะครับข้อมูลเพิ่มเติมในส่วนไหนก็ตามนะที่ถ้าคิดว่าเอ้ยผมเพิ่งผ่ามาแล้วพอจะทราบนะครับกลัวจังแบบนั้นแบบนี้กังวลจังแบบนั้นแบบนี้อยากปรึกษาถ้าคิดว่าผมพอจะทราบนะครับก็แจ้งผมได้นะครับขอบคุณนะครับพี่ๆหลายๆท่านนะครับพี่ออสพี่พรนะครับอาวิรัตนะครับที่แนะนำเพื่อนผมหลายๆคนนะครับที่แนะนำโอแถวบ้านตรงหัวเฉียวมั่งนะครับในวิรัตแนะนำตรงพระราม9นะครับพี่พรแนะนำตรง หน้าพันทิพย์กลางวานซ้ายมือนะครับใกล้ๆกับธนาคารอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับตรงนั้นก็เป็นศูนย์ธนกรรมนะครับก็โหขอบคุณมากเลยขอบคุณทุกท่านมากๆที่แบบแนะนำกันนะครับผมก็หวังว่าEP นี้จะเป็นประโยชน์นะครับให้ข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบคลายความกังวลไปนะครับเพราะว่าผมก็กังวลอยู่หลายส่วนนะตอนที่ยังไม่ได้ตัดสินใจทำนะครับพอตัดสินใจทำไปก็โอเคนะครับก็คิดว่าเดี๋ยวจะดีขึ้นตามลำดับแหละนะครับเพราะนี่เขาก็ดีขึ้นตามลำดับนะฮะอ่ะโอเคครับนะฮะก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ มาโดยตลอดนะท่านใดมีพระเครื่องอยากจะปล่อยนะครับผมเติ้ลจันทร์ก็ยินดีรับเช่านะครับหรืออยากจะพูดคุยปรึกษาเรื่อง ปลาพันคุดล่าสุดก็ยินดีนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะฮะแล้วก็พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับขอบคุณครับ